เราอยากขายบ้าน แต่ถ้าขายออกช้า เราจะส่งต่อเดือนยอดเดิมไม่ไหว เราสามารถไปเจรจากับธนาคาร ขอส่งต่อเดือนน้อยลงได้ไหมคะ ได้ครับ ไปเจรจาได้หมดเลยนะ คุณจะไปเจรจาขอหยุดจ่ายชั่วคราวถ้าไม่ไหวนะ แต่ก็ต้องระวังนะดอกเบี้ยมันเดิน คุณจะไปจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย คุณจะไปขอลดค่างวดลง ไปคุยเถอะครับ ไปได้หมดเลยฮะ ไปคุยได้หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นสบายๆนะครับ ไปพูดคุยกับธนาคารได้เลยนะครับ เนี่ยเนอะคือบางคนก็บอกเนี่ยโค้ชว่าไหมถามไปถามมาเราก็เจอคำถามเดิมๆโค้ชอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ตรงๆนะว่า ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้นะ พูดสั้นๆให้ฟังอย่างนี้แล้วกันฮะจำไว้เลยว่าการกู้ยืมเงินเนี่ย มันมีสัญญาใช่ไหมสัญญาเนี่ยมันเป็นข้อตกลงอะระหว่างเรากับเจ้าหนี้อะเพราะฉะนั้นเนื้อหาในกระดาษ สามสี่ แผ่นตรงนั้นมันเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าคนสองคนที่เขาเจรจาแล้วมันตกลงตรงกันนะฮะในมุมนึงนะแน่นอนแหละเจ้าหนี้เขาก็ไม่อยากจะปรับอะไรให้เราหรอกเพราะว่าอะไรฮะเอาเขาก็อยากได้ตามเงื่อนไขของเขาเดิมปกติ แต่ถ้าเราไปแสดงความจำนงว่าเราไม่ไหว บอกไม่ไหวครับนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ช่วยผม ผมอาจจะไม่จ่ายแล้วล่ะเพราะจ่ายไม่ได้อันทีนี้ฝั่งนี้เขากลัวแล้วสิเขาก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆมาโตเอ้ยมีอะไรคุยกันนะฮะเพราะฉะนั้นไปคุยเถอะไปคุยเถอะไม่มีอะไรเสียหายทำได้ครับทำได้นะฮะ